สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม Zelda ภาคที่ 2 กันฮะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา หา ชุดเซตกันนะครับของชุดเซต ชุดไหนนะชุดนี้นี่ครับที่ว่าเพิ่มพลังโจมตีนะฮะผมก็จำชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้สักทีหนึ่ง Barbarian หรือว่า Berserk จำไม่ได้นะขอโทษทีโอเคตำแหน่งถ้ำนะฮะจะอยู่ช่วงตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมมาจากฝั่งนี้ก็คือมาจากตรงหมู่บ้านคาคาริโกะของศาลเจ้านี้นะครับค่อยๆมาตามภูเขาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยได้สำรวจเส้นทางอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าแถวเนี้ยมันไม่มีศาลเจ้าเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ ศาลเจ้านี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบ ซับซ้อนเล็กน้อยนะแล้วก็ monster เยอะด้วยแล้วพอดีเมื่อกี้ผมเคลียร์พื้นที่แล้วพอเคลียร์เสร็จแม่งพระจันทร์แดง <laughs> monster เกิดใหม่นะฮะตรงนี้ก็จะมีไอตัวลิงกังที่ว่าปีนภูเขาอ่ะเอ้ยปีนกำแพงอ่ะ2ตัวนะฮะแถวๆเนี้ยนะแล้วก็แถวเนี้ยมันจะเป็นพวก ต้องใช้ระเบิดหินเอาอ่ะนะฮะมันจะเป็นก้อนหินติดไว้อยู่โอเคตรงนี้จะเป็นทางวนเนี่ยเราก็สำรวจแถวๆนี้ก่อนใช่ป่าวะ อ๋ออันนี้เส้นทางไปต่อ นะอันนี้เป็นห้องแรก เป็นห้องแรกเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> สมมุติว่าเราเข้ามาจากตรงนี้ถูกป่ะเข้ามาตรงนี้เราเลี้ยวขวาเลยจะเป็นทางไปต่อถ้าเป็นเส้นอื่นเนี่ยมันจะเป็นทางวนเนี่ยถ้ามา เข้าตรงนี้มันก็จะมาโผล่ ตรงนี้ตรง ออกตรงนี้นะฮะโอเคส่วนด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นทางตัน ตรงนี้จะเป็นทางตันนะฮะก็ มาสำรวจเรียบร้อยแล้วแหละ ท่านผู้ชมจะได้ไม่หลง <laughs> โอเคฮะลงไปข้างล่างกันต่อฮะ พอมา ลงมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องที่มีรูปปั้นเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยอ่ะ monster เนี่ยมันเกิดใหม่ก็ต้องมานั่งเคลียร์กันใหม่ นะฮะตรงนี้ก็จะมีเนี่ยมี หินเต็มไปหมดเลยอย่าเพิ่งนะผม อ่ะเนี่ยยังมี monster อยู่ ก็ไม่เป็นไรฮะกำลังฟาร์มเก็บวัตถุดิบของพวกมันอยู่ด้วย ก็เลยต้องทำใจสู้ <laughs> นะเอาอะไรดี เอาอาวุธ ระดับไหนสู้กับมันดีวะ อ่ะอันนี้ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้กำลังหาวัตถุดิบ ของ monster เพื่อเอาไปอัปเกรดชุด นะฮะ โอเค อันนี้ดอก ไอตัวนี้มัน drop หอกราชวงศ์ เอามาใช้ เอาอันไหนออกดีอันนี้ก็แล้วกัน โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทางวนนะฮะก็ลองดูดีๆผม ไม่มั่นใจละ <laughs> แต่ว่าทางที่เราไป คือทางวนนั่นแหละนะฮะทางที่เราไปรู้สึกจะหลุมนี้เนี่ยหลุมนี้ นะครับ ใช่ไหมใช่ใช่ถ้าเข้ามาลึกๆแบบนี้ใช่ละโอเค นะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีปาร์ตี้ พวกมันอยู่กับบิดนะมีตัวไอตัวอ้วนนะ นอนอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะเมื่อกี้ผมจัดการไปแล้วแต่ว่า อย่างที่บอกนะฮะก็คือเป็นพระจันทร์แดงเอาไงดี ไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยเคลียร์เดี๋ยวค่อยกลับมาสู้ท่านผู้ชมจะได้ไม่ได้เห็น <laughs> จุดหมายของเราคือนี่ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยุ่ง นี่ฮะเราจะมาที่นี่ ไปแล้วเฮ้ยยังไม่ลง มึงใช้ระเบิดดีกว่า อุ๊ยนั่นไงโดนมันใช้ระเบิดเลย เดี๋ยวค่อยลงมาค่อยเคลียร์พวกมัน เอ้ยระเบิดที่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่ ตาย ชักรำคาญแล้วนะชักรำคาญแล้วนะ <laughs> ระเบิด โอเค เนี่ยแล้วเราก็ลงมาข้างล่าง พอเราลงมาข้างล่างเสร็จนะฮะ มันจะมีทางไปต่อ นี่ เนี่ยทางไปต่อ โอเค ก็ไปตามทางเรื่อยๆฮะเนี่ย ตามทางเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเจอเนี่ยพวกรูปปั้นอะไรพวกเนี้ยอยู่ตรงนี้อีกใช่ไหม แล้วก็ถ้าเราจะเก็บหีบมาที่อันนี้แต่ผมไม่มั่นใจว่าอันอื่นมันจะไปโผล่ที่ไหนเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็วิ่งมา ไปดูว่ามันไปโผล่ที่ไหน อ๋อตรงนี้โผล่มาเอาอันนี้ฮะไอ้พูดตรงนี้นะโอเค แล้วก็มีทางย้อนกลับไป แล้วก็ อันนี้1อันนี้ถ้ามีเยอะๆมีเยอะไปโผล่ที่ไหนขึ้นไปดูกัน อ๋อจุดเดียวกันฮะจุดเดียวกันโอเคเราออกก่อน จุดเดียวกัน ห้องมันใหญ่ โอเคเราเปิดหีบก่อนนะเปิดหีบก่อน ไปตรงนี้ โอเคนะฮะก็จะเจอหีบสมบัติอยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะแล้วก็เข้าไปเปิด โอเค อันนี้ได้หมวกนะฮะ แล้วก็วัตถุดิบอะโอ้โห ตอนนี้ต้องไปล่าไอ้ไลเนลนะฮะ วัตถุไอ้ผมอัพชุดไปละระดับหนึ่ง ชุด เนี่ย แม่งต้องไปล่าไลเนล <laughs> ซึ่งตอนนี้ ชุดของผม อาวุธของผมก็ยังแบบกากๆอยู่อะอาวุธระดับนี้เอง อ่ะ เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นต่อฮะ ก็ตอนแรกกะว่าจะทำ ไอ้กางเกงด้วย แต่ว่าเดี๋ยวขอแยกคลิปก็แล้วกันนะ เพราะว่า รู้สึกมันน่าจะใช้เวลา อันนี้ผมก็ต้องเอาด้วย วิ่งกา เอาไปอัพชุดไอ้นี่ ชุดปีนถ้ำนะฮะ แล้วเราจะออกยังไงวะเนี่ย เออว่ะ เราจะออกยังไงอะเนี่ย ไอ้ทางที่เราผ่านมาคือไอ้พวกกอบบิดเมื่อกี้ อ่านมันได้ปะ <laughs> โอเค เดี๋ยว ตรงนี้ถ้าเราออกไปข้างนอกมันจะไปโผล่ที่ไหน อ๋อ ก็ยังกลับมาที่ห้องนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็จัดการเจ้านั้น ก็จะได้เก็บเคลียร์ถ้ำไปเลยนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวทางนั้นมันโผล่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ขอเก็บของนะฮะ เพราะตอนนี้ของทุกอย่างจำเป็นหมด <laughs> เอาไปอัพชุดอัพอะไรพวกนี้ น่าจะไปโผล่ไอ้ห้องพวกก๊อบบิทแน่เลยผมว่า ใช่จริงด้วย มึงไอ้ตัวเมื่อกี้มึงทำได้แสบมาก มึงไหม้ไปพร้อมกันเลย <laughs> ไหม้เลยตัวตายห่า โอเคเดี๋ยวเติมเลือดก่อน เดี๋ยวได้ลงไปบู๊ เอาอาวุธอะไรไปเล่นกับพวกมันดี เอาอาวุธชิ้นไหนดี พวกนี้เอาไว้ เปิดถ้ำ <laughs> เอา อันนี้ก็แล้วกันอ่ะมันรู้สึกจะเป็น โอ้ยลืมใส่ธนู ไม่ อ๋อนี่เป็นดาบสายฟ้า เรียบร้อยฮะ ก็จะได้ฟาร์มของไปเลย มันมีอะไรต้องอัปเดตข้อมูลไหม <laughs> อัปเดตข้อมูลกันหน่อย โอเค ก็คิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งกางเกงไว้เดี๋ยวผมอัดคลิปแยกนะฮะ เพราะอย่างที่บอกไว้ก็ตอนแรกกะว่าจะอัดทีเดียวแต่รู้สึกว่ามันน่าจะใช้เวลาเยอะก็เลยอัดแยกดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องแบบเข้าไปเคลียร์ถ้ำอะไรอย่างนี้ด้วยไงนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไปเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย